สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการตลาดที่ให้ความสำคัญกับประสบการณ์และความรู้สึกของมนุษย์ จัดทำโดย นางสาวทิพารมณ์ เทิดวงศ์วรกุล รหัส หกสี่สามสองสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด บทนำ การตลาดที่ให้ความสำคัญกับประสบการณ์และความรู้สึกของมนุษย์ คือการตลาดเชิงประสบการณ์ ซึ่งเน้นการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและมีความหมายให้กับลูกค้า โดยไม่เพียงแต่การเสนอขายสินค้าและบริการ แต่มุ่งเน้นไปที่การกระตุ้นอารมณ์และความรู้สึกของลูกค้า เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยาวนานกับแบรนด์ หลักการที่สำคัญของการตลาดเชิงประสบการณ์ หนึ่ง การสร้างประสบการณ์ที่เชื่อมกับอารมณ์ สอง การมีส่วนร่วมกับลูกค้า สาม ความแตกต่างในทุกสัมผัส สี่ การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว การสร้างประสบการณ์ที่ดีและการกระตุ้นความรู้สึกของมนุษย์ มีผลต่อการตลาดอย่างไร หนึ่ง การตลาดที่เน้นประสบการณ์ลูกค้า อธิบายก็คือ การตลาดที่เน้นสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าทุกขั้นตอนตั้งแต่ติดต่อกับแบรนด์จนถึงใช้สินค้าและบริการ จะทำให้ลูกค้ารู้สึกมีส่วนร่วมและก็ประทับใจ สอง การตลาดแบบอารมณ์ อธิบายก็คือ การใช้เทคนิคการตลาดเพื่อเชื่อมโยงกับอารมณ์ของลูกค้า เช่น การสร้างความรู้สึกที่ดีหรือความอบอุ่นผ่านเนื้อหา หรือประสบการณ์ต่างๆ ที่มีผลต่ออารมณ์ของผู้บริโภค ตัวอย่างโคคาโคล่าที่ใช้โฆษณาสร้างความรู้สึกอบอุ่นและเป็นมิตร สาม การใช้เทคโนโลยีในการสร้างประสบการณ์ เช่น การใช้เทคโนโลยีอย่าง วี อาร์ เพื่อยกระดับประสบการณ์ของผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีส่วนร่วมสนุกในการปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์ สี่ การตลาดที่ตอบสนองความต้องการส่วนบุคคล การใช้ข้อมูลเพื่อปรับแต่งประสบการณ์ของลูกค้าให้เหมาะสมกับความต้องการและความชอบส่วนบุคคล เช่น การแนะนำสินค้าที่ตรงกับพฤติกรรมการซื้อหรือความสนใจของลูกค้า ตัวอย่าง Netflix ที่ใช้ระบบแนะนำปรับแต่งตามพฤติกรรมการรับชมของผู้ใช้งาน ห้า การตลาดที่ใช้การเล่าเรื่อง Storytelling คือการเล่าเรื่องที่น่าสนใจและมีอารมณ์ที่สามารถสร้างความเชื่อมโยงกับลูกค้าได้ดี การใช้เรื่องราวช่วยทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความหมายและค่านิยมของแบรนด์ อย่าง ไนกี้ ที่เล่าเรื่องโฆษณาเพื่อกระตุ้นอารมณ์และสร้างแรงบันดาลใจ หก การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าระยะยาว คือการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าระหว่างแบรนด์กับลูกค้าผ่านการสื่อสารการให้บริการที่ดีทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญ อย่าง อเมซอน ที่ให้บริการที่สะดวกสบาย เช่น การส่งสินค้าในวันถัดไป หรือการคืนสินค้าได้ง่าย ต่อมานะคะ ตัวอย่างของการตลาดเชิงประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือแบรนด์ดิสนีย์มีการสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ทั้งในสวนสนุกและในสื่อบันเทิง ทำให้ลูกค้าทุกวัยสามารถมีประสบการณ์ที่น่าจดจำ เสมือนว่าได้เข้าถึงโลกแฟนตาซี